ซึ่งตอนนี้เองพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีการมองกันว่าแม่ทัพภาคที่ 4 ก็เป็นการวัดพลังกันระหว่างสายเก่าและสายใหม่สำหรับสายเก่าเองก็คือสายที่พลโทไพศาลได้เติบโตมาจากอดีตแม่ทัพสายต่างๆที่ส่งต่อกันมาแต่ในปัจจุบันนี้ก็มีการเกิดของสายใหม่ขึ้นมาจากการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลในช่วงการแต่งตั้งเมื่อปลายปีที่แล้วโดยโผของพลโทเจริญชัยหินเทาอดีตผบ.ทบ.ที่ได้วางเอาไว้เลื่อยมาถึงโผเมษายนที่ผ่านมาจากการวางขุนพลของพลเอกพนาแคล้วปอดทุกผบ.ทบ.คนปัจจุบันมีการพูดในพื้นที่โซเชียลมีเดียนะคะถึงคำสั่งของคุณภูมิธรรมที่ไปคุยกับทางกัมพูชานะคะอย่างที่เรากล่าวไปถึงการถอนกำลังการถอยกำลังหรือการจัดวางกำลังในพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะแล้วก็เอาประเด็นนี้นะคะมาจุดติดเพื่อเชื่อมโยงระหว่างบทบาทของคุณภูมิธรรมกับท่าทีของแม่ทัพกุ้งนะคะทำให้เกิดดูแล้วเป็นลักษณะของความขัดแย้งซึ่งทางพลตรีวินไทยโฆษกกองทัพบกก็ได้ชี้แจงว่าไม่เป็นความจริงที่แนวนโยบายของแม่ทัพภาคที่2กับคุณภูมิธรรมนั้นไม่ตรงกันและยังคงยืนยันว่าแนวทางการดำเนินการต่อพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชายังคงเป็นไปตามนโยบายของฝ่ายบริหารที่อาศัยข้อมูลองค์ประกอบที่ได้รับจากหน่วยปฏิบัติในพื้นที่ในการตัดสินใจนั่นเองค่ะ